โอนลอยกับโอนจริงต่างกันยังไง
มา
ชุดโอนลอยคืออะไร หลักๆเลยประกอบด้วยเล่มทะเบียนเล่มทะเบียนหนึ่งเล่มใบโอนรถหนึ่งใบขอยัดพับครึ่งหนึ่งเพราะมันมีสัญลักษณ์ราชการไม่ได้นะเนี่ยใบโอนลอยนะ
ครับผม ครับผม ครับผม
แบบคำขอโอนและรับโอนของขนส่ง
ครับ
แล้วก็ถ้าไม่ไปก็มีใบมอบอำนาจบัตรเจ้าของรถบัตรคนรับโอนถ้าใครก็ตามไม่ไปคนนั้นต้องมอบอำนาจที่เรียกว่าชุดโอนลอย
ชุดโอนลอย
ความเชื่อผิดๆคิดว่าถือเล่มกับชุดโอนลอยกับสัญญาจากซื้อจากขายแล้วจบอันนี้ความเชื่อผิดๆมามีรถหนึ่งคันนะพี่มาศเป็นเจ้าของรถให้พี่มาศเซ็นชุดโอนบัตรพี่มาศทะเบียนบ้านพี่มาศเอกสารพี่มาศทำสัญญาจะซื้อจะขายกับพี่มาศและเราก็ถือชุดพี่มาศส่งชุดนี้ให้ผม
อ่ะ
ผมถือไว้
ครับ
พร้อมรถจบไหมป่ะ
จบแล้วนะครับ เราไปโอนนะ
จบป่ะ ทุกคนคิดว่าจบ
ใช่ครับ
จริงๆไม่จบความเชื่อผิดๆนะหลายๆคน 90% ที่เจ้าของรถเซ็นเอกสารให้เล่มทะเบียนชุดโอนลอยและสัญญาจะซื้อจะขายและบัตรทะเบียนบ้านของเจ้าของรถ จะเก็บไว้กับตัวเอ้ยเดี๋ยวค่อยโอนไปโอนเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
บางคน2ปี3ปีก็ไม่ยอมโอนเผื่อใช้สักปี2ปีเบื่อได้ไปขายได้
โอ้โห ครับผม
อันนี้ผิดนะ
ผิดนะ
ผิดแรงมาก
เอ้า
ผิดแรงมากนะการที่ เราถือเอกสารแบบนี้ เจ้าของรถคิดว่าเราไปโอนแล้วเขาย้ายบ้าน เขาเปลี่ยนชื่อเขาเปลี่ยนคำนำหน้าเขาเปลี่ยนนามสกุลหรือแย่ที่สุดเลยเขาเสียชีวิตอันนี้แย่สุดเลยนะ
โอ้โห
รถคันนี้โมฆะโอนไม่ได้อีกต่อไป
เอ้า
ชัดเจนป่ะ
เรามีเอกสารแล้วไม่จบเหรอครับ
โอนไม่ได้สิ เดี๋ยวนี้ระบบขนส่งออนไลน์ลูกแค่พี่มาศเปลี่ยนคำนำหน้า
เอ้า เอ้า
พี่มาศเปลี่ยนชื่อ พี่มาศเปลี่ยนนามสกุล
เอ้า
รถคันนี้ก็โอนไม่ได้แล้วครับอันนี้ฝากนะความเชื่อผิดๆนะอย่างที่สองนะเจอบางคนที่คิดอีกแบบหนึ่งเขารู้ได้ไงว่ารถคันนี้ยังไม่โอน
ครับผม
เฮียถามหน่อยปัจจุบันเวลาเราขับรถเนี่ยใบสั่งออนไลน์มาเร็วไหม
อ๋อ เร็วนะ
ใช่
โอ้
ก็เราซื้อขายกันวันที่1 เมษายนวันที่15
ครับ
16หรือ20 21 22ใบสั่งมาเอาแสดงว่าไอ้นี่ไม่โอนรถนี่วะ
เอา ยังไม่โอนเพราะใบสั่งมาหาเจ้าของเก่า
ไม่โอนใช่ไหม ไม่โอนนะฟังดีนะเราเขาขายรถคันหนึ่ง500,000เราจ่ายเงินแล้วรับเล่มแล้วรับชุดโอนลอยแล้วคิดว่าจบ
ครับ
ถูกป่ะ เอกสารถือไว้กับตัวเราถือแล้วกับตัวเรานะ สมมติเฮียซื้อต่อพี่มาถือไว้กับเฮียนะ
ครับ
เฮียถืออยู่งั้นอ่ะพอใบสั่งมาที่บ้านแสดงว่ารถเป็นชื่อใคร
เอ้า เป็นชื่อพี่มาศดิ
ชื่อพี่มาไง ชื่อเจ้าของเดิมไง
โอ้เขาไปหาพี่มาศนะ
เอาได้เสียดิตังละ500,000รับยังรับแล้วนี่วะ
เอ้า รับแล้ว
ไปแจ้งความเล่มหายเลยเขาเว้ย
เฮ้ย
คัดเล่มใหม่อีกสักเล่มนึงก็ไปคัดเล่มเลยเอาก็มาสิเป็นของเขาไงเขาคัดได้ดิ
เอา ครับ คัดได้
ก็ได้เล่มอีกเล่มนึง นี่
ใครใกล้ตัวนะ FC
เล่มที่สองมาเลย
ครับผม
เห็นยัง
อ๋อ
มายังมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วทำไงไอ้นี่โอนไอ้เล่มจริงโอนไม่ได้เลยทีนี้ไอ้เล่มทำไมโอนได้
เอา เอา
เอาดิ
เอามอบอำนาจไปแล้ว
เอาดิ ก็เล่มไปจำนำดิ
เอา
โอเคป่ะ
โอเคครับ
ค่า forecast ไงหรือว่าเล่มจำนำไงลดแลกเงินไงไปจำดิ
ครับ อ๋อ
เอาได้เงินอีก300,000เอามันแล้วกูงานนี้
เอาแล้ว
เอาได้เมื่อกี้ไป500,000อีก300,000เอา800,000เอาตัวใครตัวมันแล้วเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นกับคุณเลย
800,000
ถ้าคุณซื้อแล้วคุณไปโอนถ้าซื้อเงินสดกับใครก็ตามนะครับรถคันนี้ ชุดโอนลอยถือได้แต่เราเป็นเจ้าของ 50% เจ้าของกรรมสิทธิ์ในเล่ม 50% เราเป็นเจ้าของ 50% ยังไม่จบโดยกฎหมายเราต้องไปขนส่งกรมการขนส่งทางบกรถจังหวัดไหนต้องไปโอนจังหวัดนั้นรถป้ายสุรินทร์คุณต้องไปโอนสุรินทร์รถป้ายสระแก้วคุณโอนสระแก้วรถป้ายกรุงเทพคุณต้องไปโอนขนส่งที่กรุงเทพและฝากนิดนึงเช็คหน่อยว่าขนส่งจังหวัดนั้นมีกี่สาขา
ครับผม
และรถคันนั้นอยู่สาขาไหน
เอาไปกันใหญ่ละ